ประเพณีบุญข้าวสาก หรือที่เรียกกันว่าบุญเดือนสิบ เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน ที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และสัตว์นรกหรือเปรตสัตว์เดรัจฉาน ประเพณีจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเพณี 12 เดือน หรือ ฮีต12 ของชาวอีสาน ในวันบุญข้าวสาก ชาวบ้านจะเตรียมอาหารคาวหวานต่างๆ เช่น ข้าวเหนียว เนื้อปลา เนื้อไก่ หมู ข้าวเม่า ข้าวพอง ข้าวตอก ขนม และผลไม้ต่างๆ อาหารเหล่านี้จะถูกนำไปถวายพระสงฆ์ที่วัด และวางไว้บริเวณวัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังมีการเลี้ยงอาหารให้กับตาแฮก หรือผีเสื้อนาในบริเวณนาของตน ซึ่งเป็นการแสดง ถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบรรพชนผู้ล่วงลับไปแล้ว
รู้ตัวแม้จะ